สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งมะระจีนของยายแมวเนาะปลูกวันที่ สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะมันเบี้ยมันใหญ่บ่พอกันเนาะมันงอกบ่พร้อมกันยายแมวปลูกสามมื้อ ทั้งเบิดเจ็ดถาด เจ็ดร้อยต้นค่ะ ประมาณสามงานเนาะ ปีนี้ใส่อันครั้งนี้ใช้พันธุ์ ของสอนแดงเนาะแพงเลยถุงละ พันสอง พันสองร้อยบาทเนาะปกติก็อันใช้ยี่ห้ออื่นเหมือนกับทึกค่ะเก้าร้อยห้าสิบ วันนี้ลองสอนแดง <laughs> บ่ได้ค่าโฆษณาหรอกเลย เบิงปุ๊กหมาเก็บหัวเครื่องเดือนแล้ว มันยังเพียงหัวเข้าอยู่ค่ะเบิงดิน แม้ว่าเป็นอยู่ที่ดินเนาะเพราะว่าดินถมปีที่แล้วนี้ใช้ดินสระ มันเป็นดินทางล่างทางกลางสระแล้วเนาะ ก็เลย งามยากนะครับก็เลยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไป ผสมกับปุ๋ยเร่งเนาะสี่หกศูนย์ศูนย์ไปครั้งหนึ่ง วันนี้ใช้ปุ๋ยครั้งที่สี่แล้วค่ะมื้อนี้วันนี้ก็เลยมาท้ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง แล้วก็ตะวังได้เฮ็ดเสียกหลังแล้วค่ะเบิ้ง เสียกข้างหลังมัน ห่างกันประมาณคืบนึงเนาะคืบนึง ใช้การนางเงือกค่ะ เบอร์ซีนะ การนางเงือก เบอร์ เด้ กำลังแตก เฮ็ดยากเลยค่ะปีนี้ แปลงนี้ ไม่ได้เห็ดมุงเก่าเนาะของเก่าเดี๋ยวแมวใส่มะขัวไปแล้วค่ะ มะขัวใส่พันธุ์พิจิตรสามเนาะ ปลูกยางละน้อยค่ะ ยางละสองงานสามงาน พอเห็ดไหวค่ะ ฉีดพอฉีดยาไหวเนาะฉีดยาก็แล้วไหวดี เบิ่งกำลังแตก กำลังแตกยอดเนาะ ใช้ระบบน้ำกับระบบน้ำพุ่ง เห็นบ่คะเสียกลังเห็นนะ ห่างกันคืบหนึ่งเลยเห็นบ่ ร่องหนึ่งอันห้องหนึ่งวางหนึ่งเนี่ยประมาณสิบสิบสองเส้นเนาะ ค่ะมาเบิ้ง มะระจีนยายแมวเฮ็ดมะระจีนเฮ็ดมะทั่ว ฝักยาวแล้วก็เฮ็ดผักเสี้ยนเนาะ เดี๋ยวสิหาไปเบิ้งเนาะ อีกคลิปหนึ่งเนาะหาไปเบิ้งผักเสี้ยน ใส่หนังแดงนี่ มาหามาเบิ้งมะระก่อนค่ะใส่ปุ๋ยไปแล้วหดน้ำไปแล้วค่ะ บ่หดหลายเนาะ กำลังแตกแหนง ใส่ซีมหกอยู่ค่ะงวดหน้านี้สงสัยจะไปใส่ปุ๋ยสดแล้วค่ะ ผสมเนาะเพราะว่ามันใกล้สิออกดอกแล้วหนึ่งไหนฮะสี่สิบห้าวันได้เก็บพ่อแม่พี่น้องค่ะเบิ้งมันสิสุดด่างให้เยเมลบ่เนี่ย ครั้งเนี้ย ถ้าดิน มันเป็นดินค่อนข้างจะเป็นดิน ดินดากเนาะดินออกเหนียวค่ะเป็นดินเหนียวข้างล่างสระเนาะมันไปเป็นล้วน ก็เลย บ่ค่อยงาม ดินบ่ค่อยงามเนาะเราต้องเสริมดินเสริมปุ๋ย อินทรีย์ให้มันจะค่อยให้มัน มันล้วนเนาะมันโล่ง ดินบ่แน่น ลองเบิ้ง แปลงนี้ปลูกอันโหระพามาแล้วครั้งหนึ่ง พอประสบความสำเร็จก็โหระพาขาดทุน เลยหันมาเฮ็ดมะระจีนยายแมวว่ามะระจีนได้ได้ดีค่ะ เพราะว่ายายแมวเฮ็ดไร่นึงได้ประมาณพันกว่าถุงเนาะ ค่ะทั้งดีทั้งเบอร์รองทั้งเบอร์ข้อได้ขายเบิด <laughs> บ่ได้ทิ่มเลยค่ะได้ทิ่มแต่มากเหลืองเนาะ ถ้าเขาเฮ็ดได้ เลยมักมะระจีนค่ะเก็บก็ไว้นะเก็บประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็ใส่ถุงสองชั่วโมง ไม่ได้อดนอนค่ะทั่วอดนอนเมื่อคืนนี้ต้องเก็บทั่วอีกแล้วค่ะตื่นตีหนึ่งเนาะ ส่วนที่แล้วก็ตีสี่ตีห้าก็ไปขายค่ะแต่มะระนี่เขาเก็บตอนเย็นเนาะ ตอนสี่โมงแรงห้าโมงแรงก็หกโมงก็แล้ว ก็หกโมงไปฮอตสองทุ่มมันก็ใส่ถุงไว้ ตีสี่เขาไปขายเลยค่ะมะระง่ายค่ะ <laughs> ไม่ได้อดนอนมักทั่วยังไม่อดนอนโอ้ยเมื่อยจัง ค่ะเดี๋ยวจะแมวพาไปเบิ้งทั่วเนาะอันคลิปหน้า คลิปนี้หาเบิ้ง มะระก่อน ค่ะเบิ้ง ลองพันไม้เนาะปลูกครั้งที่สี่แล้วค่ะมะระจีนยายแมวหาปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย บ่เคยปลูกค่ะแต่ก่อนได้ห่อเดี๋ยวนี้บ่ได้ห่อค่ะก็เลยปลูก เพราะว่าตะวันก็เริ่มเห็ดหลักๆเขาก็บ่ได้ซื้อเนาะสิเตรียมปลูกไม้เห็ดไว้เห็ดหลักแล้วค่ะ เอาลดต้นทุนเนาะ เสือกหลังค่ะดูดู เพราะว่ามันขึ้น เราต้องเตรียมหลักเตรียม แปลงไว้เรียบร้อยก่อน จึงค่อยปลูกเนาะเพราะว่าเพาะกานี่ประมาณห้าหกมื้อปลูกเลยค่ะถ้าเบี้ยยาวหลายบดีครับ มันซีอันลำต้นมันซีแตกซีบสู้แดดเนาะ โหแตกใบมาละ เขาปลูกเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ